การที่ผู้หญิงของเราเนี่ยค่ะช่วยตัวเอง
ครับ
อย่างเช่นวันหนึ่งสมมุตินะคะคุณหมอวันหนึ่งสัก3
ครับ
ครั้งเนี่ยอันเนี้ยคือมันมีความต้องการทางเพศมากเกินไปหรือเปล่า
ครับ เราจะดูอย่างนี้ครับน้องเนิร์สครับเราดูว่าถ้าน้องเนิร์สนะหรือคุณผู้ชมที่ช่วยตัวเองได้บ่อยๆนะครับแล้วทำงานทำการเรียนหนังสือทุกอย่างได้ดูปกติอารมณ์ทุกอย่างแจ่มใสความถี่ไม่นับครับ
ค่ะ
หรือตรงกันข้ามถ้าน้องเนิร์สบอกว่าช่วยตัวเองแค่เดือนละครั้งแล้วอยู่ได้ในทั้งเดือนไม่กัดกลุ้มใจอะไรเลยอยู่ได้สบายก็ถือว่าถี่ในขณะที่เราพึงพอใจได้เช่นกันเห็นว่าบางคนไม่ช่วยตัวเองเลยก็มีเรามองว่าถ้าคุณผู้หญิงไม่อยากช่วยตัวเองเราก็ไม่ว่ากันถือว่าเป็นสิทธิของเขาถูกไหมครับถ้าเขาอยู่ได้สบายๆถ้าคนช่วยตัวเองบ่อยๆแล้วทำงานทำการได้อย่างสบายก็อย่ามาว่าว่าเราหมกมุ่นถูกไหมเพราะเรายังทำงานได้อย่างปกตินั้นไอ้เรื่องความถี่จะห่างจะถี่เนี่ยเราไม่เอาเป็นตัวตัดสิน
ค่ะ อ
เราตัดสินืที่เราทำงานทำอยู่ชีวิตประจำวันต่างๆได้ดีหรือเปล่านะคะนั่นเราว่าไม่ได้บังคับว่าคุณผู้ชมต้องช่วยตัวเองแต่ถ้าบางท่านอยากช่วยตัวเองแล้ววิตกกังวลใจอยู่เพราะเพื่อนมีความคิดลบในเชิงเพศเขาเรียกว่า
ม
sex negative พอฟังหมอปุ๊บมาฟังเราสองคนเนาะ
ค่ะ
เราจะมีความอยากให้มีความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นครับคือเขาเรียกว่า sex positive คือมองเพศแง่บวกแปลว่าผู้หญิงสามารถช่วยตัวเองได้อันนี้คือการมองเพศแง่บวกนะ
ค่ะ
พฤษภาคมน้องเนิร์สใช่ไหมครับว่าเป็นเดือนแห่งการช่วยตัวเองของโลก
จริงเหรอคะคุณหมอ
ใช่ครับเริ่มจากมันมีวันหนึ่งในเดือนนั้นเป็นวันช่วยตัวเองของอเมริกามีคุณหมอคนหนึ่งของอเมริกาเนี่ยให้การช่วยตัวเองนะไม่ว่าของหญิงของชายก็ตามเนี่ยอยู่ในแบบเรียนของเพศศึกษา ในวัยรุ่นของอเมริกา แต่สมัยก่อนนู้นเนี่ยเขาก็ค้านเหมือนกันเขาบอกว่าอะไรกันให้วัยรุ่นช่วยตัวเองมันผิดนะคุณหมอคนนั้นโดนทำโทษด้วยนะถูกออกจากตำแหน่งในอนาคตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็พบว่าการช่วยตัวเองกลายเป็นถูกว่าบรรจุในบทเรียนจริงๆว่าวัยรุ่นควรรู้จักการช่วยตัวเองให้เป็น จะได้มีการปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศแล้วกลายเป็นว่าคุณหมอคนนั้นก็เลยถูกให้เครดิตนะตั้งชื่อวันที่ถูกไล่ออกอ่ะเป็นวันช่วยตัวเองของอเมริกา
ใช่
จากวันกลายเป็นเดือนคือทั้งเดือนเลยคือเดือนพฤษภาคมจากเฉพาะอเมริกากลายเป็นสากลละก็คือทั้งโลกก็เรียกว่าเป็น
อืม
International Masturbation Month ก็คือเดือนในการช่วยตัวเองสากลตระหนักว่าการช่วยตัวเองเนี่ยเป็นสิ่ง ที่สามารถทำได้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานครับของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง
เพิ่งรู้เลยนะคะคุณหมอ
ใช่ไหมครับดีไหมมาคุยแล้วสบายใจขึ้นแล้วก็เปิดใจนะครับ
ใช่ เพราะบางทีอะค่ะคุณหมอหลายๆคนอะไม่รู้ว่า
ครับ
อันเนี้ย สิ่งที่ทำแบบเนี้ยคือการช่วยตัวเองด้วยคุณหมออย่างเช่นการเอาน้ำไปฉีดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่ครับ
อ่า
แล้วบางคนนึกว่าผิดด้วยนะ
ใช
บางคนนึกว่าผิดที่สำคัญคือบ้านเราเนี่ยจะมีคำพูดที่เพิ่มเติมอีกคือผิดศีลธรรมอันดีนะพอมองอย่างนี้ปุ๊บไม่กล้าช่วยตัวเองเพราะสิ่งนี้อีก่ถ้าทางการแพทย์เรามองว่าสิ่งนี้คือมายาคติ
่ ใช อ
นะมายาคติแบบว่าเป็นสิ่งที่เข้าใจผิดนั่นเองนะครับ
ืม ด้วยความศีลธรรมอะค่ะคุณหมอ
ครับ
คุณหมอก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าแบบมันไม่ได้ผิดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับใช่แล้วก็วิธีการก็แล้วแต่แต่ละคนที่ถูกใจนะครับเช่นบางคนก็อาจจะ
ค่ะ
ใช้นิ้ว ใช้ sex toy หรือว่าใช้ฉีดน้ำก็เป็นสิ่งที่ทำได้นะครับขอให้เน้นที่ความปลอดภัย
อ่า